อีดอกทอง แต่งจริตติดตามผัวกูมา หมามันจะเกิดชิงหมาเกิด pintham ค่ะ ซึ่งวันนี้ pintham มีเรื่องจะมาแหลงให้ฟัง เป็นเรื่องที่ว่าทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้ ว่าคนสวยๆ เนี่ย บางทีก็ปากแรง ปากกล้า ปากหรอยๆ เริ่มหัวข้อกันที่ว่า นางในวรรณคดีฝีปากกล้าจนต้องเรียกแม่ ปิ่นเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้ว่านางในวรรณคดีเนี่ย เขาก็ด่ากันเป็นกาพย์เป็นกลอนเหมือนกันนะ เขาด่ากันเป็นนะทุกคน แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของ pintham ด้วยนะคะ สำหรับนางในวรรณคดีคนแรกที่เราจะนำเสนอคือ นางมโนรา เธอคือต้นฉบับของสตรีฝีปากกล้าที่ด่ากราดแม้กระทั่งแม่ของตนเอง เพราะนิสัยที่ชอบเที่ยวเตร่ รักสนุก แม่ห้ามไม่ให้ไปเล่นน้ำกับพี่ๆ ก็ไม่ฟัง แถมนางยังเถียงคอเป็นเอ็น จนคนเป็นแม่ปรี๊ดแตกด่าว่า อีดอกทอง นางได้ยินแบบนั้น มีหรือที่จะยอมให้โดนด่าอยู่ฝ่ายเดียว นางจึงตอบกลับไปทันทีว่า นางแม่ของลูกอา แม่มาด่าลูกไม่ถูกต้อง ทั้งพี่ทั้งน้อง เหล่าเราดอกทองเหมือนกัน ดอกทองสิ้นทั้งเผ่า เหล่าเราดอกทองสิ้นทั้งพัน ดอกทองเสมอกัน ทั้งองค์พระราชมารดา เจอแบบนี้นะคะทุกคนก็คือจุกกันไปตามๆ กันเลยทีเดียวจ้า นางในวรรณคดีฝีปากกล้าคนต่อไปมากันเป็นแพ็คคู่เลยนะคะ คือนางตะเภาแก้วและนางตะเภาทอง จากเรื่องไกรทองนั่นเองค่ะ โดยคนที่พวกนางด่าคือ วิมาลา จระเข้สาวที่ไกรทองพาเข้ามาในบ้าน หลัวพาภรรยาน้อยเข้ามาในบ้านขนาดนี้ มีหรือภรรยาหลวงจะพอใจ พอสบโอกาสทีมเมียหลวงพร้อมคนใช้จึงรุมด่าชุดใหญ่ไฟลุกท่วม ไม่เหมือนอีอุบาทว์ชาติกุมภี ตัวกะลีกะลำสำสาม ลอยหน้าลอยตาว่าข้างาม แต่งจริตติดตามผัวกูมา กูจะว่าให้สาสมใจ อีจัญไรร้อยแปดแพศยา แม้นไม่เข็ดหลาบยังหยาบช้า จะให้ข้ากูตบไซคอไป ว่าแล้วนะคะ สองพี่น้องก็ยกทัพกับคนใช้เข้าตบตีนางวิมาลาเลยค่ะ ตุบตับ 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 แต่อย่าลืมนะคะว่านางวิมาลาเนี่ยเป็นจระเข้ พอถูกตบ มนต์ที่แปลงกายเนี่ยก็เสื่อมลง นางจึงกลายร่างกลับไปเป็นจระเข้ตามเดิม แล้วไล่กัดสองพี่น้องกับเหล่าคนใช้จนวิ่งหนีหางจุกตูดไปเลยค่ะ ผัวข้า ใครอย่าแตะ แม่พร้อมตบ เออ เอาสิ คนต่อมาหลายคนคงจะแปลกใจไม่น้อย เพราะเธอคือนางพิกุลทอง ซึ่งเป็นที่มาของสำนวน กลัวดอกพิกุลจะร่วง ประชดคนพูดน้อยนั่นเอง แต่รู้หรือไม่ว่า เรื่องด่าเธอก็ไม่ได้เป็นสองรองใครเลย โดยเรื่องมันเกิดจากพญาแร้งคาบหมาเน่าลอยน้ำมา ในขณะที่นางกำลังอาบน้ำพอดี ทำให้นางด่ากราดพญาแร้ง เพราะหัวเสียที่ตัวเองต้องมาอาบน้ำในน้ำแช่ศพ ว่า นางจึงร้องตอบไปด้วยพลัน ชาติมึงอย่างนั้นจึงสมใจ กินของโสโครกทั้งตาปี กูเหม็นซากผีกูด่าให้ ลอยมาท่าฉนวนของกูใย อ้ายแร้งจัญไรอ้ายหูยาน พญาแร้งได้ยินแบบนั้นก็โกรธสิจ๊ะ ไล่จับนางกินให้หายแค้น จนนางต้องหนีหัวซุกหัวซุนวุ่นวายกันเลยทีเดียว เป็นสาวหวานก็ด่ากราดได้เหมือนกันนะจ๊ะ คนนี้คือนางวันทอง คนเดิมเพิ่มเติมคือความปากจัด โดยคำด่าของเธอนั้นเล่นเอาคนฟังถึงกับหน้าชาไปตามๆ กัน โดยเรื่องมันเกิดจากนางไม่พอใจที่ขุนช้างคอยตามวอแว แถมยังยกขันหมากมาสู่ขอ ทั้งๆ ที่เธอไม่เคยจะชายตาแลเลย นางจึงเรียกคนใช้หัวล้านแถวนั้นมาด่า กระทบขุนช้างที่ไม่เจียมตัว ไอ้เจ้าชู้ ลอมปอม กระหม่อมบาง ลอยชายลากหางเที่ยว เกี้ยวหมา ชิชะแป้งจันทน์น้ำมันทา หยงหน้าสองแคมเหมือนหางเปีย หมามันจะเกิดชิงหมาเกิด มึงไปตายเสียเถิดไอ้ห่าเบี้ย หน้าตาเช่นนี้จะมีเมีย ไอ้มะม่วงหมาเลียไม่เจียมใจ โอ้โห ถ้าคุณเป็นขุนช้าง คุณจะทำยังไงกันคะ คำว่าตื๊อใช้ไม่ได้กับแม่นะจ๊ะ อ่าฮะ มาถึงคนสุดท้ายที่เป็นตัวร้ายในวรรณคดีชื่อดังที่ใครๆ คงรู้จักกันอย่างดี นั่นคือนางผีเสื้อสมุทร ในตอนที่นางตามพระอภัยมณีและลูกไปยังเกาะแก้วพิสดาร พระอภัยมณีจึงตัดสินใจเป่าปี่สังหารนาง แต่ตายเฉยๆ โลกคงไม่จำ นางผีเสื้อสมุทรจึงหันไปด่านางเงือกสักยกก่อนจะสิ้นใจว่า และชี้หน้าด่าอึงหึงนางเงือก ทำซบเสือกสอพลออีตอแหล เห็นผัวรักยักคอทำท้อแท้ พ่อกับแม่มึงเข้าไปอยู่ในท้อง ทำปั้นเจ๋อเย่อหยิ่งมาชิงผัว ระวังตัวมึงให้ดีอีจองหอง พลางเข็นเขี้ยวเคี้ยวกรามคำรามร้อง เสียงกึกก้องโกลาลูกตาโพลง เป็นไงล่ะจ๊ะ อย่าให้แม่ต้องโกรธ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทุกคน หลังจากที่ได้ฟังว่านางวรรณคดีแต่ละตัวของเราเนี่ยมีฝีปากอันแข็งแรง แข็งกระด้าง แข็งกล้า แบบปากแต่ละคนคือสุดจัดเลยนะทุกคน ก็ถ้าใครนะคะอยากที่จะฟังเรื่องเล่า กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆ จากของช่องเรา และปิ่นเนี่ยก็จะหาเรื่องเล่าสนุกๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากให้เล่าเรื่องอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ว่าอยากให้เล่าเรื่องอะไร อยากฟังเรื่องอะไร สวัสดีค่ะ ขอจบเรื่องสนุกๆ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย